วันนี้จะมาทดสอบนะครับ เครื่องเล่น CD AUDIO สวยคลาสสิกเสียงดีระดับตำนานนะครับ รายละเอียดยอดเยี่ยมพิมพ์นิยมนะครับ มาอีกตัวหนึ่ง MARANTZ CD หกสิบสาม Made in Japan นะครับ ตัวนี้เป็น CD หกสิบสาม เฉยๆนะครับ ยังไม่มีอะไรลงท้ายทั้งสิ้น ไม่มี เอ็ม เค ทู หรืออะไรลงท้ายทั้งสิ้น เป็นรุ่นที่เขาหาเล่นกันนะครับ ตัวนี้นะครับนะครับ เป็นหนึ่งในความภูมิใจของนักออกแบบนะครับ เคน อิชิวาตะนะครับ ตัวนี้นะครับที่เขา เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการ พัฒนาเครื่อง Marantz ต่างๆนะครับ ตัวนี้นะครับ แน่นอนนะครับ รายละเอียดของเสียงนี่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ รุ่นนี้เสียงดีนะครับ เสียงร้องหนาอบอุ่นหวานละมุนละไมนะครับ รายละเอียดยอดเยี่ยมผิวใสนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับผลิตปี หนึ่งเก้าเก้าสาม นะครับ ยี่สิบแปด ปีแล้วนะครับ หัวอ่านหาง่ายมากๆนะครับ ซี ดี เอ็ม สิบสองจุดหนึ่ง เยอะแยะเพียบไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ตัวนี้ รุ่นนี้นะครับ จุดอ่อนของเขาก็คือเฟืองนะครับ เฟืองเข้าออกชอบแตกนะครับ ผมเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งชุดเลยนะครับ เอาไปเล่นได้เลยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ สบายๆนะครับ แล้วหัวอ่านนี่กิฟนะฮะอ่านดีมากๆนะครับ ไม่มีงอแงใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัวนี้ ภาค ดี ทู เอ ระบบ หนึ่ง บิตนะฮะ เอ็น พี ซี เอส เอ็ม ห้าแปดเจ็ดสอง บี เอส นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูข้างในนะครับ ว่าเป็นแบบไหน หน้าตาเครื่องนะครับ จะเป็นสีทองนะครับ รุ่นนี้นะครับ หน้าสีทองนะครับ รีโมทนะครับ มีให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดฝาเครื่องให้ดูนะครับ ฝาเครื่องนะครับ ก็มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่โดยรวมยังดูดีอยู่นะครับ โดยรวมยังดูดี หน้าปัดก็มีบ้างเล็กน้อยนะครับ ส่วนใหญ่ก็ยังดูโอเคอยู่นะครับ นี่ครับเครื่องนะครับ รุ่นนี้นะครับ ใช้อะไหล่อย่างดีนะครับ ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ ทั้งคอนเดนเซอร์นะครับ ทั้งอะไหล่ต่างๆ ยอดเยี่ยมเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ดี ทู เอ จะอยู่ด้านล่างนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ ตัวนี้ ดี ทู เอ ตัวนี้ decoder นะครับ ชิปเสียงแยกซ้ายขวานะครับ ตัวนี้นะครับ แยกซ้ายขวานะครับ ตัวรุ่นนี้ใช้ C coupling ด้วยนะครับ ใช้ C coupling ด้วยครับ อย่างดีนะครับ regulate หลายชั้นมากนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ภาค servo นะครับ ควบคุมมอเตอร์ต่างๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ชิป servo อาร์ เอฟ เอ็ม อยู่ด้านล่างนะครับ ด้านล่างแผงนี้ก็จะเป็นมีชิปควบคุมอีกนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็น control นะฮะ ชิปควบคุมใหญ่นะครับ แผ่น print ground plane นะครับ เสียงดีมากๆนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเอ่อรองลงมานะครับ พวก ห้าสาม สี่หก สี่สาม อะไรพวกนี้ ชุดนี้จะไม่มีนะครับ จะเข้า ดี ทู เอ แล้วออกเลย จะไม่มีชุดควบคุมเสียง Op Amp ชุดนี้ไม่มีนะครับ ชุดนี้เนี่ยมีเต็มที่นะครับ นี่ครับ กล่องนี้เขาจะตี Marantz ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้ไฟ หนึ่งร้อย โวลต์นะครับ เดิมๆจากญี่ปุ่นนะครับ ไม่แปลงนะครับ ผมมีหม้อแปลงให้นะครับ ผมมีหม้อแปลงให้นะครับ เสียบข้างนอกลูกเล็กๆนะครับ ไม่ต้องไปยุ่งในเครื่องเลยนะครับ เอาตรงนี้เสียบเข้ากับไฟบ้านแล้วก็เอา ปลั๊กจากซีดีมาเสียบเข้าตัวนี้ได้เลยนะครับ สบายครับ มันไม่เกะกะนะครับ ไม่เกะกะเลยนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ปลั๊กแบบนี้นะครับ มีให้เลยนะครับ ไม่ต้องไปแปลงเครื่องใดๆทั้งสิ้นนะครับ เดิมๆดีที่สุดนะครับ เดิมๆดีที่สุดนะครับ หัวอ่านปิ๊งนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ภายในสะอาดมากๆ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ นี่ครับด้านหลังแจ็คสัญญาณออกนะครับก็เป็นขั้วทองนะครับตัวนี้นะครับเป็นขั้วสัญญาณสีทองนะครับสวยนะครับนะครับแล้วก็จะมี digital out optical ให้นะครับนี่ฮะ พิมพ์นิยมนะครับรุ่นนี้นะครับหาได้ยากแล้วนะครับแล้วราคาสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับไปดูได้เลยนะครับแต่ละเว็บแต่ละเครื่องนี่ ไม่ค่อยได้หลงเหลืออยู่นะครับเพราะว่านักเล่นเขาตามหาเล่นกันนะครับ ซี ดี หกสิบสาม เฉยๆนะครับยังไม่มีตัวอะไรลงท้ายนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบเครื่องให้ดูนะครับผมปิดฝาเครื่องก่อนนะครับ เครื่องรุ่นนี้นะครับทนทานนะครับซ่อมง่ายไม่ต้องห่วงนะครับใครซื้อผมไปนี่ผมรับประกันให้นะครับเสียส่งซ่อมได้เลยนะครับซ่อมง่ายมากนะครับอะไหล่เยอะแยะนะครับไม่ต้องกลัวเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ฟังนะครับ เพลงแรกเปิดเป็นเพลงบรรเลงก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยว เพลงหลังๆก็จะเปิดเพลงลูกทุ่งให้ฟังนะครับลองดูนะครับลองดูนะครับตัวนี้แผ่นก็ลอยพอควรนะครับรอยเยอะพอควรนะครับตัวนี้นะครับ อ่านดีครับไม่ต้องห่วงนะครับแล้วก็วางหน้าตู้ลำโพงนี่เปิดดังๆก็ไม่ไม่มีสะเทือนนะครับนะฮะไม่มีสะเทือนไม่ต้องกลัวนะครับ เดี๋ยวทดสอบเลยนะครับ รีโมทนะครับเร่งลดเสียงได้นะครับ นี่ฮะเร่งลดเสียงที่รีโมทได้เลยนะครับ รายละเอียดยอดเยี่ยมมากครับนุ่มละมุนนะครับ เสียงแหลมนี่ผิวใสมากนะครับ ลองหลอกเครื่องดูนะครับเพลงจะจบแล้วนะฮะ ลองหลอกเครื่องดูนะครับไปแท็กหลังๆนะครับ กลับมาเพลงห้าใหม่นะครับ กลับมาเพลงหนึ่งใหม่นะครับ หลอกเครื่องดูครับ นี่แผ่นรอยมากๆนะครับรอยเยอะแล้วนะครับตัวนี้นะครับรอยเพียบ นี่ครับ กดออกเลยนะครับนี่ฮะ ดูสภาพรอยนะครับเต็มแผ่นนะครับรอยไม่ต้องไม่ใช่น้อยๆนะครับ โอเคนะครับทีนี้ผมจะทดสอบนะครับ แผ่นเพลงลูกทุ่งให้ฟังอีกนะครับลองฟังดูนะครับ ลองฟังรายละเอียดดูนะครับว่าเป็นขนาดไหนนะครับหนักแน่นมากนะครับ
พลัดพรากไกลคู่ พี่อยู่เดียวกลุ่ม อุรา ประหนึ่งชีวาให้จา บัน ช้ำอื่นหมื่นแสน ไม่แม้นรักคำช้ำนั้น เจ็บระบมเหมือนคม เขียวฟัน เจ็บเจียนตายโทยัง รำพันเรียกแต่จอมขวัญ โปรดหัน มา พี่ อาดู โทคุณจากลา โอ้เราคล้ายคนเจ้าน้ำตา ความหลังที่ผ่านมาพี่ลืมไม่ได้ ตรงนั้นที่พี่เคยหอม ตรงนั้นดมดอมลูบไหล ตรงนั้นเจ้าทำให้หวั่นไหว แต่เจ้าลาร้างไป เศร้า ยิ่งดึกยิ่งดื่นทุกคืน หนาว ห่วงแต่นงเยาว์ขวัญเรียมเอ่ย ไม่หลับ กลับมองพี่ครอง สาวแม่ เงาไม่ผ่านเลยโอ้ ว่า ปากโนปาก เคยบอกรักมากไม่จากเลย เจ้ากลับเฉยเมยดังเจตนา โอ้ว่าใจ โนใจ มันช้ำมันชอบ จน รา ทุกวันเต็มตื้นกลืนน้ำตาโลกตั้งฉันให้เธอมาค่าแก้วตาคงสาสมใจ รักเอ่ยเจ้าเลยจากไกลเจ็บระกำช้ำเท่าไรโหยรำไห้เหลือ ขนา นะ จะกล่าวอำลาแม้ห่างการดา พี่ยอม ลา
อ่าจบเพลงนะครับ หล่อเครื่องอีกนะครับ หล่อเครื่องอีก แผ่นนี้รอยเยอะเหมือนกันนะครับ เพลงสุดท้ายนะครับ กลับมาใหม่ครับ เพลงสามนะครับ หลอกเครื่องนะครับ หลอกเครื่อง กลับมาเพลงหนึ่งใหม่ครับ โอเคนะครับ ใช้งานได้ดีทุกอย่างนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ของสวยๆนะครับ หายากๆมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับ